สวัสดีค่ะ วันนี้นะป๊าป๊ากับน้องปินมาอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ณชมทุ่งริมคลอง
เราจะมีน้ำพุด้วยนะคะ
โอ้สั่งอาหารมาเยอะเลย
ใช่
มีอะไรบ้างคะเนี่ยป๊า
นี่เรามีผัดฉ่าปลาคัง แกงส้มชะอมกุ้ง ต้มยำปลาคัง ปลากระพงทอดน้ำปลา
กบ
และที่สำคัญ นี่
กบ
เอ็นเอ็นเอ็นอะไรอ่ะ
กบทอดกระเทียมมีกระน่องไก่
ไอ้ดื้อ นี่สั่งมาไม่สงสารแม่เลยนะ
อร่อยมาก ฟ้าชอบกินกบ
เฮ้ย
ของกินอร่อยหมดแหละ
แต่หนูไม่ชอบกบ
นะแม่ก็ไม่กินนะที่จริงอ่ะ <laughs> มันเป็นไงนะ
มันหยุย มันเป็นสีเขียวมันหยุย
เฮ้ยโอเคงั้นเรากินข้าวกันดีกว่านะ
เดี๋ยวน้องปินสั่งกุ้งชุบแป้งทอดไว้เพิ่งสั่งเมื่อกี้เอง
โอเคเดี๋ยวกุ้งชุบแป้งทอดมาแล้วน้องปิงค่อยมาทานนะคะ
โอเคเดี๋ยวทานให้ทุกคนดู
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเนาะ
นี่นะคะเป็นแครอทดอกไม้ เดี๋ยวเรามาชิมมันที่ตกมันก่อนนะคะ แก้เผ็ด กุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดๆแล้วดู
อืม
ดอกไม้หาย น้องปินกินไป ทุกคนค่ะถ้าทุกคนกินผักอ่ะคนจะโตขึ้น เราสามารถทำแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ แล้วจากนั้นก็มีผักที่ดีด้วยนะคะ เป็นผัก
ว้าวน้องปีมีพระอาทิตย์ตกด้วยหันมาเลยค่ะ โหไม่เห็นเลยเพราะว่ามันมืดเลย
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ
นี่ลอยกระทงนึกว่ากระทงใหญ่อยู่เลยเนาะ Stay still 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 3 2 1 บายบา Turn to me.
เดี๋ยวเราไปนั่งสวิงกันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย เราปีนขึ้นไปได้หรือเปล่า
ไม่ได้ เมื่อก่อนเขาไปจับปลา
นี่นะคะ เหมือนร้านกาแฟเลยแต่มันไม่ใช่ มันจะเป็นที่ถ่ายรูป ทุกคนถ้ามาที่หน้าระวังกระบองเพชรด้วยนะ
แมวโหต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยน้องพิม
โอ้โหหนามแรงก็แหลมด้วย
ใช่
Family จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Prin Family และอย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Prin Family นะคะ บ๊ายบาย